ไปอนาวินครับ ได้นะสายวิ่งอ่ะ
ตึงตึง
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมาไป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 ไหนนะ
ไม่รู้
โอ้ยาวเลยอ่ะ
เกี่ยวคีบปลาสวายแหละ กองใหญ่เลย เอา
เอาเอาเอา
ไม่มีฟอง
เอาเอาดิ เอาดิเอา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 รถโอ้ย มาแล้วครับ โอ้ อีกตัวแล้วพี่ โอ้ไหน ถือแล้วรอเลยพี่นี่ กินอะไรอ่ะโอ้ก็ดีฮะนี่ ยอดเลยตัวนี้
ทำไมไม่ตัดผม
ต้องถ่ายไอ้เหี้ยต้องถ่ายวิดีโอด้วย ไอสัตว์พวกมึงนี่เหี้ยคมกูจัง คมกูจังพวกมึงไอ้เหี้ยไป รอแล้วครับ
ปลานินเหรอโอ้ปลานินปลานิน
เอาเลยครับ
โอ้เฮ้ย
เอาเลยครับ Texas ปลานิลก็สุดยอดนะครับ เอาของเขากลับเถอะตัวเนี้ย เนี่ย Texas ปลานิล อ้าวอะไร โอ้ พ่อมดนะฮะพ่อมดได้ปลาช่อนอีกแล้วฮะ
ไซโลนะครับไซโล
ลุดลุดลุด
เอ้ย
ลุด
เสียบขึ้นยังไง
ไอเอาหัวสดเลย หัวเชิดมา หัวเชิดเนี่ยเชิดป่า
Texas นะครับ Texas เล็กนะครับ
เอาขึ้นมาเลยขึ้นเลยหัวเชิดป่าแล้วก็กระชาก ไปลากฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นน่ะ ลากปื้นไปเลยนั่นแหละลากหัวขึ้นมา
ขึ้นไง
ดึง ดึงอย่าย่อน โอ้โห
ใส่อ้วนๆเลยนะครับ
ไซส์ใหญ่นะ <laughs> Texas rig เฮ้ย